สวัสดีครับวันนี้เซลตั้มพามาชม Bonneville T120 อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากล้างเสร็จมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคันนี้นะครับสภาพสวยนะครับแต่งเพียบนะครับ ดูเลยนะครับ โหนอกจากมีชุดชิลหน้าแต่งการหม้อน้ำนะครับ crash bar สปอตไลท์นะฮะ มีตัวท่อ Vance and Hines นะครับมีชุดกระเป๋าแต่งนะครับ กระเป๋าข้างนะฮะนี่ครับตัวนี้เป็นท่อ Vance and Hines นะมีโช้คหลัง Öhlins นะครับ นี่นะฮะตัวนี้เป็นโช้คหลัง Öhlins นะครับ มีที่พิงหลังนะฮะ เลขไมล์ก็ ไม่เยอะด้วยนะครับน่าขี่มากๆเลย 12,000นะครับ คันนี้นะครับราคาเปิดที่ 399,000 นะครับใครสนใจนะครับติดต่อเซลล์ตั้มนะครับ 063-565-3545 นะครับ ขอบคุณครับ